และการฝึกอบรมใจที่เรียกว่าเป็นการศึกษาด้านในนี้ จะทำให้เกิดขึ้นได้อย่างไร นั่นก็คือสอนให้เด็กๆของเราได้รู้จักเรื่องราวของชีวิต เด็กๆไม่รู้หรอกว่าเขาเกิดมาทำไม อย่าว่าแต่เกิดมาทำไม ชีวิตเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรก็ไม่ค่อยจะทราบ แล้วก็เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ยิ่งการศึกษาในสถาบันเน้นหรือกระตุ้นแต่เพียงว่าต้องสำเร็จนะ ต้องเป็นคนมีความสำเร็จ ต้องเป็นคนมีความก้าวหน้า ต้องสามารถเป็นผู้นำใครๆได้ เพราะฉะนั้นต่างก็มุ่งแต่เพียงว่าเราต้องก้าวไปกว่าคนอื่น เขาต้องเก่งกว่า ต้องดีกว่า ก็ทำให้ขาดความเห็นอกเห็นใจ มุ่งแต่ว่าเราต้องได้ คนอื่นก็ได้หรอก แต่ว่าต้องทีหลังฉัน น้อยกว่าฉัน เท่าฉันไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการที่จะศึกษาด้านในก็คือ ศึกษาให้รู้ว่าชีวิตนี้คืออะไร ชีวิตในทางวัตถุธรรม หรือรูปธรรมในทางกาย ไม่มีอะไรแตกต่างกัน มันเหมือนกันทั้งนั้น และก็ชีวิตในทางใจ คือในทางด้านนามธรรม มันก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันอีกเหมือนกัน โดยสัญชาตญาณก็มีความอยาก อยากได้ อยากมี อยากเป็น ไม่มีอะไรแตกต่างกัน นี่ให้เรียนรู้เรื่องของชีวิตว่า โดยแท้จริงแล้ว เรามีธรรมชาติที่เหมือนกันทุกคน เพื่ออะไร เรียนรู้สิ่งนี้เพื่ออะไร
เพื่อจะได้ไม่ต้องแข่งแย่ง
จะได้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน
ชิงดี
ว่าผลที่สุดแล้วเราเกิดมาเหมือนกัน เจริญเติบโตตามวัยตามลำดับเหมือนกัน ตั้งแต่ทารกมาจนกระทั่งเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้ จากความเป็นผู้ใหญ่ไป มันก็จะต้องค่อยๆเสื่อมไปตามวัย ผลที่สุดก็ชราแตกสลาย แล้วมันก็กลับไปสู่ธรรมชาติ ถ้าเรารู้ว่าชีวิตเป็นอย่างนี้ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดานะ อย่างที่เราพูดกันอยู่ แต่เอาใจไปสัมผัส ให้เด็กๆได้ศึกษาจากธรรมชาติ ธรรมชาติของชีวิต ธรรมชาติของสิ่งแวดล้อมรอบตัว แทนที่จะศึกษาอยู่แต่ในห้องเรียน แต่ว่าลองมาศึกษาจากธรรมชาติเป็นอุปกรณ์ จะทำให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจถึงเรื่องของชีวิตมากยิ่งขึ้น เป็นการศึกษาด้านในที่ทำให้เด็กจะเกิดความรู้สึกว่าอันที่จริงแล้ว แล้วก็ชีวิตนี้มันไม่มีอะไรนะ ที่เราจะต้องมาเอาเป็นจริงเป็นจังเป็นของเรา ทำไมเราไม่อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจกันเห็นใจกัน แล้วก็เป็นเพื่อนกัน พอเรามาถึงจุดนี้จะเกิดความรู้สึกว่าเออต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัว ใครสามารถทำอะไรได้ก็ทำให้เต็มที่ พอทำเต็มที่แล้วชีวิตมันก็จะเกิดความผ่อนคลาย ผ่อนคลายจากการที่จะเอาให้ได้อย่างเต็มที่ พอเกิดความผ่อนคลายเข้า ความสมดุลของชีวิตมันก็จะมีมาโดยอัตโนมัติ นี่ก็เรียกว่าควรจะได้มีการศึกษาทั้งด้านนอกและด้านใน